อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูอร่อยๆทำตามกันได้ง่ายๆ นั่นก็คือเมนูขนมปังชีสนั่นเองค่ะ ทั้งกรอบนอกนุ่มในหอมชีสสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากใส่นมข้นจืดลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและยีสต์คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน ตามด้วยน้ำ ส่วนผสมของยีสต์ที่เตรียมไว้ และน้ำมันพืช คนให้เข้ากัน แล้วนวดต่อจนส่วนผสมเนียน พักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง จนแป้งขึ้นเป็น 2 เท่านำแป้งที่พักมานวด แล้วแบ่งแป้งเป็น 8 ก้อนเท่าๆกัน นำมารีดให้แบน ใส่มอสซาเรลล่าชีส จากนั้นบีบปิดตะเข็บแป้งให้สนิท ปั้นเป็นก้อนกลม นำมารีดให้แบนลง พักไว้ 45 นาที นำลงจี่ในกระทะจนเหลืองทั้งสองด้านจนกระทั่งสุก จัดเสิร์ฟพร้อมรับประทานค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเมนูขนมปังชีส คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้านหรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยแหละค่ะ